Du ska visa tampen som du kan bygga. Då blir de nervös. Nervous? Vad betyder det? Nervous till det faktiskt mamma blir.
เอาแว่นก่อนมองบ่เห็น
Så hette det.
โอ้ยหนาว Kallt.
Mm. Mm.
Vill inte frysa eller?
Nej. Nej.
ใส่เสื้อลูก
Mm.
หนาวเปิดค่ะพี่น้องข้างในนี่ข้างในบ้าน แป๊บนึงด้วยค่ะ
Jag fryser.
มาแบบสไตล์ห้องแล้วค่ะ หนาวหนาวหนาวสวัสดีเด้อค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ หนาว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 
เสีย
เที่ยงครึ่งทางสวีเดน สวัสดีค่ะ มาทักทายน้ำพี่น้องสุภู <coughs> เป็นจังใดแน่นอค่ะ สวัสดีวันอาทิตย์ทักทายค่ะ
Och nu ska vi börja.
หยอ
Först så
เอาแม่บอกให้ใส่ลีน่า
Först jag är på nummer 1.
อืม
Jag ska ta det här först.
อ๋อ Gör detลูก สวัสดีนะคะเอากินไอติมมันสิละลายนี่ไอติมให้เด็กน้อยน้ำเพิ่งกินข้าวเสร็จค่ะ เพิ่งทานอาหารเที่ยงกันเสร็จ ยังมาทันเดี๋ยวคลิปลงดอก <laughs> มาทักทายน้ำพี่น้องก่อนอ่ะแม่นวินเขาจะเนี่ยบิ๊กแกอันนี้แอตเตอร์เดนแฮด้วยลูก
Jag måste bygga först.
อืม
Och jag kan äta glass senare.
เขาจะ bygga อันนี้ อ่ะกินเลย ลูก
Nu jag kanske är lite hungrig.
อ่ะ Är det kallt ute?
Mm.
อืม
Min storbror är bäst.
อือหือ
Och han kan nog bygga.
อือฮึลีน่าคิดถึงท่านผู้ชมไหม
Mm.
อืม Mamma också.
ไอ้มี söndag idag?
Mm. Mm.
Är det midsöndag? Ska du ha papper? Närแม่ไปมา
Ja.
คุยกับเด็กหน่อยก่อนพี่น้อง เดี๋ยวแม่ตายมากไปกระดาษก่อน
Tada!
สวัสดีนะคะ สวัสดีวันอาทิตย์ค่ะเอาลูกกินแม่ไอติมนะ เอาสีห่วงอัน เขาเรียกหยังประกอบแบบเรียกกูเขาจะทำเป็นรสอีหยังบุนี่ ใส่เวลนบ่ละแม่นวิน อุ้ย
Oj.
เฮียแล้วนะ
Den det.
น่าใส่ละลูก ตาแม่ให้มองไม่เห็นอยู่เอา น่ะ
Tack.
มันสิละลาย สวัสดีค่ะมีหยังถามแม่ต่ายบ่ค่ะ เป็นจั่งใดแน่น้อค่ะ พี่น้องสุผู้สุคนทางไทยและทางต่างประเทศเนาะจ้ะเนาะสวัสดีเด้อค่ะ เพิ่งกิน ตำอีหยังก่อนพี่น้องเขาเรียกโคลาบี
Oj.
เพิ่งกินตำโคลาบีไปพี่น้องค่ะ
Vad gör du?
แม่วิน
Va?
ผู้ชมทิศตะแดะโลก
Oj då.
บ่กินไอติมเนี่ย
Oj.
ซื้อไอติมอันได้มินิ มินิมันเป็นแท่งเล็กๆอะค่ะพี่น้อง ซื้อมาให้ ลูกกินนี่แหละค่ะเสาร์อาทิตย์มื้อนี้ก็วันอาทิตย์แล้วเนาะค่ะเนาะพรุ่งนี้ก็ไปโรงเรียนเหมือนเดิมค่ะ
Hål.
ไอ้หัวหลายนี่ล่ะดูกินจนหมดพุ่นโลก
Suger.
ส่วน
Vi ska jag visa.
น้องแม่ต่ายเขาก็อยู่บ้านเขาถามเขาเขาเป็นจั่งใดแหน่
Eller bygga nu.
อันว่าปวดหน้าอยู่พี่น้อง แซ่บบ่
C'est bra.
แซ่บอยู่ครับ
C'est bien ครับ Kan du smaka mig?
ไหน
Skål lime glass.
Skål, cheers, cheers.
Du, du.
<laughs> สวัสดีค่ะ สบายดีอยู่ค่ะ อย่างน้อพี่เคเจสวัสดีค่ะ อยู่กับเด็กหน่อย <laughs>
A,
สบายดีค่ะ
B, C, D.
ณตอนนี้ทางสวีเดนจากองศาเนาะนี่ เป็นหวัดพี่น้องบ่เศร้าหรอก เดี๋ยวก็ร้อนเดี๋ยวก็หนาว ณตอนนี้15องศาพรุ่งนี้วันจันทร์ประมาณ10องศา18องศา วันนี้9องศาถึง6องศา แต่ตอนแม่ตายอยู่ตอนนี้15องศานะคะ หนาวค่ะ
Tada!
อยู่จังหวัดอะไรอยู่ต่างประเทศค่ะตอนนี้ อยู่ต่างประเทศค่ะ เป็นคนอุดรค่ะ <coughs>
Vill du smaka mitt? Va? Smaka mitt! Du kan faktiskt bita den. Bita. Får jag äta det?
อืม
Mm.
น้องมัน
Vanilla i den.
อืม
Inte vanilla. Det är mjukglass och chokladglass.
Är mjukglass och chokladglass, ja.
Det är nästan som min chocolate chip.
อืมอืมจ้า
Smaka lite bit.
บ้านเกิดอยู่อุดรค่ะ
Som att jag måste bygga.
Jag måste bygga. Vi kan bygga nu.
Ska jag visa dem?
Mm. Men du måste lägga den i den nu.
Den så.
นี่นะท่านผู้ชมอยากไปเฮ็ดหยังมาโรงเรียน
Mm.
นี่น่ะไปทำแนวพัดมาให้แม่เบิ่ง
Jag kan gå och visa dig hur man gör med den.
Hur gör man då?
Man tar en polisbil, sen man tar en hus nu.
Aha.
Men vad är den där polisbilen? Polis. Och där är den.
ทำมาจากโรงเรียน
Hus nu på dig.
อือฮึโอ้ยเนาะไม่หยังดอก
Polis.
ไหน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 
En snus nu.
ท่านผู้ชม titta.
อ่ะกินให้มันหมดเลย อ๋อ
En liten glass.
อ๋อกินให้มันหมด โอ้ยเนาะ ปล่อยผมแม่นี่
Ta bort den.
ยุ่งแต่นำลูกเนี่ยแต่ละมื้อ พี่น้องเอ้ย
Jag måste bygga snart.
Och jag så.
Vart tog den dockan vägen? ฮะ Vart tog den dockan vägen? ก็เหลือแต่เสื้อตุ๊กตาหายใส่มื้อเช้าเพิ่นไปอาบน้ำให้ตุ๊กตาตุ๊กตาน้อยเพิ่นถอดเสื้ออันนี้จักแม่นหยังลีน่า
En tunke.
อืม
Nej, jag måste bygga.
อืมอ่ะ bygga bygga. Ska du inte äta den här?
Nej.
แม่สิไปทางอื่นนำท่านผู้ชมเบิ่งข้างนอกกันพี่น้อง แป๊บหนึ่งหนาว
Polis.
หนาวเย็นข้างนอก สนามฟุตบอล
Jo, det är rätt, mamma.
สนามฟุตบอลก็อยู่หน้าบ้านเลยค่ะ ฝรั่งก็บ่มาเตะเด้ลูกบอลนี่เพราะว่าหนาวเด้เขาก็บ่ออกมา เขานอนพักผ่อนกันพี่น้อง ถ้าเป็นหน้าร้อนนี่โอ้ยผู้บ่าววัยหลอกวัยรุ่นทั้งเด็กนงเด็กน้อยเนี่ยเขาพากันออกมาเตะลูกบอลฮอด3 ทุ่ม 4 ทุ่มมันก็บ่มืดเนาะถ้าเป็นหน้าร้อน ถ้าเป็นหน้าหนาวนี่มีไผออกมาณตอนนี้ก็เท่าใดเที่ยง เกือบเที่ยง40แล้วพี่น้องค่ะ <coughs> โอ้ยจักแม่นหยังดอกอันนี้ก็เลย
กุนจะกุนลมจะบังกุนจะกุนจะลมจะลำจะ
นี่น่ะ
Jag ska prata med er en sak.
ลุ
อ๋อมันตา
En pojke som sitter fast en träd med en tuggummi.
อ่าฮะ
Och sen en flicka ska rädda hon, men hon flyger.
อ่าฮะ
Och sen den där pojken säger åh, då, då, då.
ไปหากับแกล้มมากินก่อน
Polisen fattar fast.
Dämpa, dämpa.
Polisen sitter fast.
หากับแกล้มก่อน
ดูตาดูตาดูตาลันดูตา
Dunke!
Vilken kaka kvar?
Ja, inte den där kakan.
Nej, vad är tigerkaka?
Dunke! Den har du lagt här igår. Jag kommer ihåg att hitta den.
Du äter upp den.
Nej.
Niกินหมดหรือเปล่า Eller vill ni ha popcorn?
Vi ska äta chips med läsk och
Hittar du tigerkaka? Nej, har du ätit upp den?
Nej, det har jag inte.
Ja, men om ni går ner ska mamma göra popcorn.
Men sitt då.
Ja.
Jag ska sitta.
Nej, inga chips. Popcorn. ไปทำป๊อปคอร์นให้ลูกก่อน ฝากลูกต้มนี่ละ
Vill du äta?
อ่าไหนอีหล่ะ Var snäll medท่านผู้ชมลูก
Men jag vill faktiskt
Titta!
som
นี่นะ Oj, vad fint. Visaท่านผู้ชมนะ
Jag har visat det redan.
Måste dämpa lite.
Tada!
อ่ะแม่นวินให้ท่านผู้ชมดูเพิ่นประกอบเสร็จแล้ว นี่เป็นเลียกูค่ะ
Och nu jag ska bygga om jag ska bygga.
โอเค
Då måste det här vara coral.
เดี๋ยวไปทำพ่อก่อน
Building construction.
ฝากลูกน้ำท่านผู้ชมอยู่นี่แหละค่ะ
Ooh.
ฝากท่านผู้ชมเบิ่งเงินฝรั่งสองเงินสองคนนั่น
Boo. Ooh. No. Tunke.
Vi väntar.
God, god, box, god, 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 god. Ikarion. Gultone. Oj.
Gumsa, gumsa, gum, salam. Gumsa, gum, salam, salam.
Tack, Gultone. Guncha, guncha, pong,
Ik kan dem fit.
Guncha, guncha, pong, savang, pong, savang, pong, savang, guncha.
<laughs>
Ja, vänta, stopp! Inte sönder den. Först, jag har en idé. Jag har ett problem.
Ja.
One little, little, little girl, four little, four little, four seven little, nine little car, little car. Titta, Tappersan! En ägg!
Pucken!
Popcorn.
เวลากินหมดยัง
One
บิ๊กลัสกัน
Pucken, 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 pucken,
little, two,
ป๊อปคอร์นพี่น้อง
three.
pucken.
พอแวนตาได้บ้านเดี๋ยวเปิดหน้าต่างจังหน่อย
Kan någon hjälpa mig att öppna det här?
Vad ska jag öppna?
Det funkar inte igen.
Så.
Tack. Open. Open. Open.
อย่างนอโยโยมิ
Oh.
How อย่างนอ QT โยมิยูมิ Hi
O T O.
บาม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 ร้อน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 
Wow. Din popcorn.
ป๊อปคอร์นป๊อปคอร์นทานป๊อปคอร์นด้วยกันค่ะ
Ska vi prova den?
อ๋อ Var försiktig, de varma.
Du. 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 Lite parmesan.
ไม่โตป๊อปคอร์นอร่อย อืมพัก
Jag byggde den och jag sovit med den.
อืม อือฮึ
Har du kramat den eller sönder den?
อืม
Jag har kramat den.
Och pussat den?
Men när jag vaknade, då hittade jag inte den. Den gömmer bakom på min kudde.
อือฮึ
Och den lite sönder.
อืม เบาดูแถวโลก
Man ska göra mer chopsticks.
Man kan hälla i kolasås. Det blir som karamellpopcorn.
Ja,
Kan man också göra.
jag kan göra det.
Mm, men inte idag. Ändå.
Jag får mycket.
Ja. Nej, det måste räcka till alla.
อีหลาคิดถึงเมืองไทยไหม Saknar เมืองไทยไหม Miss Thailand ไหมลูก
Mm.
อืม
Nej.
นี่นะแอตเตอร์เลย
Hej
กินป๊อปคอร์นมีซอส
Hello. Ja.
วันอาทิตย์สบายสบาย
Jag pratar med er en sak en gång till.
ไม่ยังอีกน้องแบบนี้ บอกว่า
Men
du prata
nej.
สิเว้าหยังลูก
Det här ska jag göra det. Tada!
พี่นายอย่ากวนอ้าย
Vi ska göra så.
อือหือ
Som heter Large Transport Vehicle.
Hey,
Can you speak English นะลูก Can you speak English?
Collection of 12 mods fit into large transport vehicle. See construction.
อ่าฮะ อ่าฮะโอเค
Men jag gav den så jag kan kasta som av flashbacks.
อืม อือฮึ What is this though? What is this called?
Bulldozer.
Bulldozer.
Look at this.
<laughs> Okay. What can we do with this?
With a popcorn.
No, popcorn to eat. Mm.
Jag har en pytteliten popcorn.
Mm.
Look!
Mm-hmm.
And then it will be like this.
Someone can help me. Someone. Hey.
This is little popcorn. Mm.
Look. Måste come in. Oh, what is my baby?
กินป๊อปคอร์นนะอร่อยดีพี่น้อง เป็นข้าวโพดเนาะ
Jag låtsas att jag var så här.
เอ้ย
Är en pytteliten popcorn.
Nej, jag på svamp på fyrkant. Han blir en transformer.
อืม
Jag gillar transformer lastbil.
นี่เม็ดที่มันโอ้ยนี่ไปใส่แล้วเนาะบัดนี้
Ja, den där transformer lastbil.
เม็ดที่มันบ่แตกที่มันแตกเป็นแบบเนี้ย Den kan man inte äta. อืม อืม อย่างหน่อยรู้อยู่ได้นี่ว่าอันนี้กินบ่ได้นี่เขาจะมาให้แม่ ต้องสอนเขาสอนเด็กน้อย ต้องทำกินนำเขาด้วยแม่นแค่พูดอย่างเดียวต้องการกระทำนำค่ะพี่น้อง พูดถึงแม่ต่ายกับลูก ก็อยู่จั่งซี้ อือฮึ
Vill du smaka?
มามา ทักแอตเตอร์เลยลูกโอ้ย
Jag har mer popcorn där.
อืมยังเหลืออยู่อีกครึ่งหนึ่ง
First.
บ่มีได้พี่น้องเซเว่นแถวนี้หรือว่าร้านสะดวกซื้อนะน้อง
Let's go see if this.
อยากขนมก็ต้องไปซื้ออยู่ร้านขนมพูนต้องย่างไปพูนอ๋อ
Och jag ska öppna.
หรือว่าเดินไปห้างอีหยังจั่งซี้
If it's this, if it's look like
มีลูกน้อยก็ต้องนำเด้บ่แม่นปล่อยให้ลูกน้อยอยู่เรือนแล้วเราเดินไปซื้อของเดะบ่ได้เดะ พี่น้อง
If it's look like this,
I go.
อืมอืม
I go.
ทัก
I don't like it.
ความรับผิดชอบต้องมีเอา
And now we're gonna open it. Open.
อืม
Open.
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 แบบนี้ค่ะแต่ละมื้อแต่ละเว็นพี่น้องเอ้ย
Let's
บางทีกำลังเว้ากับท่านผู้ชมอยู่พอลูกมาสวนแล้วจักแม่ลงจนหลงทางพี่น้อง
It's a bulldozer.
Yes.
Hey. Hey. Oh, också.
Ni får dela med den. Have to share ลูก แบ่งกันลูก
Here you go, mommy.
Tack så mycket. Thank you. ส่วนนี้ไปทิ้ง
Why is this seed not pop? Otherwise, it will not.
อ่า ฮะ
It has too much water or little water.
แม่วินถามว่าลูกชายถามว่าเป็นหยังอันนี้มันคือบ่อันขยายเป็นป๊อปคอร์นอันนี้มีไผ
I technique. I'm biology.
เป็นคำเชิญผมบ่ว่าซั่นเป็นหยังอันนี้มันคือบ่อันขยายตัวว่าซั่นเม็ดป๊อปคอร์นอันนี้
Biology.
<laughs> Biology แล้วบัดนี้เอาโอ้
This took too much water or too little water.
Maybe I don't know. ต่อไปบักหลาสอนแม่เด้อ
But it has little water.
บักหลาสอนแม่เด้อลูกเด้ออะไรเป็นเทคนิคแบบ biology บ่
Let's go see if the normal size.
Mamma, du popcorn på din hår.
Is a normal size. This is finished pop, but this is not pop.
Otherwise, it has too much water or too little water.
Okay.
But I can eat it.
Yeah.
Huh?
So what kind of this popcorn? How is this make? How you can make it is gonna be bigger? How we do it? Can you explain that?
Otherwise,
You
it's medium water.
need
Vänta, vänta, vänta. No, we don't need water. We need
First, the water turns into
the worm.
yeah.
What is called?
You need
The warm turns into steam.
No,
Men jag pratar.
it's little little oil and like this, like this.
Clean micro use a separate plate.
This is finished pop.
Uh-huh, but it's not. You can throw away this.
Wait.
ฮะ
Evelina!
นี่ไม่ได้นะ
Do, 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 do.
ทางสวีเดนก็หนาวแล้วค่ะกำลังใจให้พี่
Hey,
น้องชาวไทยเด้อค่ะเด้อทุกผู้ทุกคน
that is my popcorn.
เป็นกำลังใจ
That is my popcorn.
ให้สู้ๆนะคะ
Go. Hey, I take all.
Donkey.
บ่ว่าจะวิกฤตไหนเนาะค่ะเนาะ
Here you go, Mommy.
ทั้งวิกน้ำทงน้ำท่วมอิหยังก็เป็นกำลังใจให้เด้อค่ะเด้อ อะไรลูก โอ้ยเนาะ No no Puss puss thank you อาลีน่าเอาไปหมดเลยเหรอตอดานโซสเมนวินทัวค่ะ ให้กินทีละนิดทีละหน่อยค่ะพี่น้อง
More popcorn is it?
หมดไปนี่หมด แล้ว
Let's go eat now. Wait.
It's done.
Now.
De här gula kan man lägga här i. อันนี้ทิ้ง ค่ะ
Men här är vi.
อันนี้ทิ้ง
The water turns into steam.
จักมันบอกหยัง ดอก
And then it looks like this.
Hey girl.
It turns into and pop.
Yeah, but corn, this corn, this is a fin. No, not that. Kan sätta i halsen. Den มันสิคาคอลูก อันนี้เนี่ยเอาทิ้งเลย ไหน den kan man äta Nina อันนี้กินได้
Vi hittar.
ต้องเบิ่งลูกนำได้พี่น้อง กินกับเขาก็ได้ จับไปจับมาเด็กน้อย จับผิดเต็ม
Nej.
อ๋อลูก
Jag fick ta av den.
Hitta den Nina. Ja, den är jätte. Ja.
Glöm inte bort
มาเตะลูกบอลมาได้ยินเสียงอหย่างว่าเสียงคนมาเตะลูกบอล
Men man kan göra så här också. Man kan göra så här. Mamma.
Ja, ลูก
Man kan göra så här också.
Ja, โอ้ย
A large transport vehicle.
ลูกกับพ่อลูก
Ta-da! Can make this.
Yes.
This one. This one.
What? Have some popcorn. Set one. No, no.
Vi letar faktiskt. Open. Open. Open.
This doesn't pop.
Yeah.
Otherwise, it has too much water
Mamma, titta.
or too little water.
Mamma, titta.
อ่าฮะ
Open.
And then man kan slänga
Mamma.
Vänta lite Nina.
it.
อ๋อ
Open. Open. Open.
อืม
Woo! Have some popcorn.
อืม
Hey! Hej!
โอเคก็ไปเซดูท่านผู้ชมไหมท่านผู้ชมแม่ต่ายไปแล้ว
Hej då.
Hejdå!
เด้อค่ะ มาทักทายน้ำพี่น้องสุขุสุขคนลีน่ามาด้านนี้ทันลูก
Hej.
บ๊าย บายค่ะบ๊ายบายท่านผู้
Hej då.
Goodbye.
ชมบ๊ายบาย
Bye bye.
Du, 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 du. Ah.
บ๊ายบาย ไปแล้วค่ะท่านผู้ชม
Bye bye.
ขอบคุณมากๆค่ะ